ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ
ครับผม ก็
ไม่ทราบว่าทีมงานเราอยากจะไปทานอาหารตรงไหนครับ
คือตอนนี้ทราบข่าวว่าแถวแถวบ้านพลวงเนี่ยเขามีผัดไทยอร่อยครับท่าน ผัดไทยโตงเตง
ผัดไทยตรงเต็ง
ครับ
เป็นยังไงครับเห็นได้ยินแต่ชื่อเขาไม่เคยทานเลยนะ
ก็นี่แหละวันนี้แหละอยากจะแวะไปดูครับว่าอร่อยเหมือน ชื่อหรือเปล่า
งั้นจัดไป
โตงเตง
จัดไป
ครับ
เดี๋ยวเราจะไป
จัดไป
ลอง ลิ้มรส
พี่เพชรจัดไหมข้างหลัง
ผัดไทยตรงเตงโอเคไหม
โอ้ได้หมดฮะผม
โอ้โหสุดยอด
ได้หมดถ้าสดชื่น
โอเคครับงั้นไปเลยครับ
ไปเลย
อ่ะแต่งตั้งกัน
เอามาและเด้อครับพี่น้องผัดไทยตรงเตง แซ่บปานใด
มาดูกันนะครับ
เดี๋ยวเชียร์ชวนชิมก็จะชิมให้ดูนะครับว่า
ชิมเลย ช้อนเนี่ย
สมกับที่เป็นผัดไทยขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์หรืออำเภอปราสาท หรือไม่อย่างไรนะครับแม่วันนี้ คุณออส
นี่เลยนะ
ลักษณะด
ผสมนะครับดูนะครับคุณผู้ชมครับ
ูตัวกับจานนี่ไม่ค่อยเท่ากันนะให้เบิ้ลนะให้เบิ้ลได้
ไม่เท่ากันนะเบิ้ลได้อยู่ครับ
คุณเพชรด้วย เบิ้ลไหมเบิ้ล
เบิ้ลสักสองสามจาน
เอาก่อนเลยครับเดี๋ยว ตั้งสติก่อนสตาร์ท
งานสตีก่อนนะ
อือฮึ
อันนี้ต้องปรุงเครื่องก่อนครับ
เอา มีอย่างบอกมาใส่อย่าง
ซิมเบิงซิมเบิง
ก็ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ครับเต้าหู้หลักๆเลยนะฮะ
มีส่วนผสมของเต้าหู้
ครับผมเต้าหู้แล้วก็ เส้นนะครับเส้นก็จะนุ่มนะครับ
เป็นจังไดครับแซ่บบ่
กินชิมแล้วต้องปรุงฮะ
ปรุงยัง
มะนาวก่อนเลยมะนาวผัดไทยนี่ขาดมะนาวไม่ได้
มะนาวมะนาว เอาใส่มะนาว
ใช่ฮะมะนาวบีบมะนาวเข้าไปไม่ต้องยั้งนะ
ไม่ต้องยั้ง
ไม่ต้องยั้งเลยใส่หมดเลยนะครับ
ทำขี้หมูขี้มือก็ใส่ไปโหลด
ใช่
อ๋อเยอะ
มันจะได้ประมาณไอ้ผัดไทยหนึ่งจานพอดี
เติมพริกนิดนึง
อ่ะ
อะไรอีกเอาใส่พริก
โอเค ถ้าใครชอบเผ็ดก็พริกผง พริกตำเองแค่นี้พอ
บีบมะนาวเพราะว่าเครื่องตอนนี้เขาปรุงเครื่อง
จะแสบดาก
ชิมก่อน
มา
ใส่น้ำตาล
ครับผมน้ำตาลแล้วก็มีถั่วแล้ว
มีถั่ว
เราจะให้ดี
ครับถั่วก็
มี
ผัดไทยก็ต้องมีน้ำตาลเพราะว่า
น้ำตาลนะ
รสชาติจะได้หวานเปรี้ยวหวานเผ็ด
หรือว่า
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
ต้องการจะใช้น้ำส้ม แต่ว่ามะนาวนี้ก็
โอเค
ถือได้ว่าเปรี้ยวสุดๆแล้วนะครับ
คนเบอร์นี่ก็คือน้ำลายน้ำเด้
อ่ะมี ถั่ว
ครับเนี่ย
วันนี้
เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่า จากที่เราได้ ปรุงเครื่องแล้วรสชาติเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ นี่นะดูนะฮะ ครับ นุ่มเส้นนุ่ม นุ่มครับ
พอยังคนไทยขึ้นน้ำลายน้ำเด้
เพราะว่า
ยังครับยังครับเราต้องผสมส่วนผสมให้มันเข้ากันก่อนมันจะได้ทานแซ่บ
คลุกให้เข้าที่
คลุกเลย
เหมือนผสมปูนนะฮะเข้าใจไหม คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆการผสมปูน
หลัก คลุกเสร็จแล้วก็หลักการง่ายๆก็เอาเข้าปากเลยอ่ำ
ก็คือแกไม่กินตะเกียบครับข้อดีของแกไม่กินตะเกียบ
อร่อยครับอร่อย
กินช้อน
มีผักเคียงอันนี้ผักอะไรนะฮะ ไอ้
อืม
ต้นหอม
กระชาย
ต้น
กระชาย
ต้นกระชายเหรอ
อ๋อ
กระชาย ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
ภาษาบ้านเขาเรียกว่าอย่างก็ภาษาสุรินทร์เหรอ
กระเจี๊ยบกระชาย ไม่ใช่กระชายดำ
ส้มตำตำไทยหรือเปล่าตำผสม
มันตามผสม
ผสม ผัดไทยต้องกินกับส้มตำ
จะอร่อย
เข้ากันดีเนาะ
เข้ากันฮะเข้ากัน
ผัดไทยส้มตำ
สดใครจะสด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 น้ำสดน้ำนะ
โอ้ย น้ำลายไหลเหือกๆแล้วบ่นี่
ครับ
กินโลด
กินสองกินสอง
เอาสำนีเด้อพอเด้อหิวแล้ว
อืม